โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับผมอีกครั้ง Level5 Channel วันนี้เราอยู่กันในเกม Pokesaga นะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 2 แล้วที่เราทำเกี่ยวกับเกม Pokesaga เนาะซึ่งวันนี้เราจะมาทำ อะไรดีนะครับ วันนี้เราก็จะมา หาเทพอีกตัวหนึ่งเข้ามาในทีมนะครับ แล้วผมก็ได้สะสมเจ้าตัวเพชรเนี่ย เพียงพอที่จะเปิดมันแล้วนะครับ ก็จะใช้ทั้งหมดจำนวน 24,880 เพชรนะครับ ซึ่ง ตัวที่ผมอยากจะได้วันนี้เนี่ยก็จะอยู่ในหมวดของกิจกรรมนะครับ กิจกรรมสุ่ม 10 ครั้งนะครับ ก็ได้เป็นเจ้าตัวยักษ์เขียวนะครับ หรือว่าเจ้าตัวโทเนลอสนั่นเองนะครับ เมื่อสะสมครบ 160 ชิปเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยน pokemon โทเนลอสได้นะครับวิใช้แค่ 160 เองอะตอนแรกผมเข้าใจว่ามันใช้ทั้งหมด 200 ชิปซะอีก แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ยังไงเราก็ต้อง สุ่มทั้งหมด 10 ครั้งอยู่แล้วนะครับ ครั้งละ 2,480 เพชรนะครับ รวมทั้งสิ้น 24,800 เพชรนะ เดี๋ยวเราก็ ก่อนจะเปิดเนี่ยไปดูคุณสมบัติกันนิดหน่อยละกันเนาะ คุณสมบัติของเจ้าทอร์เนลอสเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่สำคัญมากๆเลยในทีมประเภทบินนะครับ เนื่องจากตัวของเขาเนี่ยมี buff ที่จะช่วยทำให้ pokemon ที่เป็นธาตุบินเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีให้ 100% นะครับ รวมถึง speed 10%และพลังป้องกันและ Special Def อีก 50% นะครับ มีผลทั้งหมด 3 รอบ cooldown 3 รอบนะครับ ให้กับทั้งทีมเลย แล้ววันนี้เนี่ยนิสัยของทอร์เนลอสเนี่ยก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยแหละ เป็นนิสัยขี้ขลาดนะครับที่บวก Attack 10%แล้วก็ Speed 10%นะครับผม เนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยมันใช้เป็นการโจมตีแบบ Special Attack เนาะ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ Attack การที่จะลบ Attack ไป 10%เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆดีกว่าไปลด Stat อื่นนะครับ แล้วก็บวก Speed 10%นะฮะ เอา Speed เยอะๆหน่อย เพราะว่ามันจะได้เปิด buff ให้กับทีมก่อนเนาะสำหรับตรงนี้นะ มาดู skill ท่าไม้ตายของทอร์เนรอสนะครับ เป็น skill Hurricane สร้างความเสียหายประเภทบิน และทำให้ฝ่ายศัตรูเนี่ยมีโอกาสติดสับสนด้วยนะครับพลังโจมตี 170 หน่วยนะครับ การโจมตีเนี่ยโจมตีแค่ 1 ตัวเท่านั้นเนาะ เป็น skill ที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะครับพลังโจมตีถึง 170 แต่ตีตัวเดียวก็ไม่เป็นไรนะ ยังไงมันก็เป็นตัวกึ่ง sub damage อยู่ละ skill ที่1นะฮะ Air Slash สร้างความเสียหายธาตุบิน มีโอกาส 50% ทำให้ศัตรูสับสน 1 รอบ สับสนเยอะมากเลย <laughs> เป็น skill สับสนเยอะมากเลย อาจจะทำให้ทีมผมเนี่ยดีกว่าเดิมก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ตัวผมเนี่ยค่อนข้างขาดตัว CC ในการเล่นทีมตัวเองมากแล้วก็บวกตัว buff ด้วยนะครับ ตอนนี้มีแค่ลูเกียตัวเดียวกับเซเลบี้ที่พอถูกๆถ่ายๆได้ ส่วนลิซาดอนเนี่ยแทบไม่ได้ปั้นเลยนะครับ ปั้นน้อยมาก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวสำคัญในช่วงหลัง แต่ก็ไม่เป็นไรช่างมัน ค่อยว่ากันทีหลัง skill ที่2นะครับ Tailwind สร้างความเสียหายธาตุบินแก่ pokemon ทั้งหมด และทำให้ pokemon ของเราเนี่ยเพิ่ม speed 10% pokemon ธาตุบินจะเพิ่มพลังโจมตีอีก 100% และบวกป้องกันทั้ง 2 อย่างอีก 50% นะครับ มีผล 3 รอบ cooldown 3 รอบเนาะ Buff ทั้งทีมเลยนะครับ damage อาจจะน้อยหน่อยนะครับ damage 10 หน่วย แต่ว่า skill นี้หลักๆเนี่ยเอาไปเพิ่ม buff อย่างเดียวนะครับผม skill ที่3นะครับจะเป็น Dark Pulse นะครับ สร้างความเสียหายธาตุความมืดมีโอกาส 40% ทำให้ศัตรูสับสน 1 รอบนะครับ ไม่แน่ใจว่าเวียนหัวเนี่ยมันเป็น stun หรือว่ามันเป็น มึนงง ไม่ใช่มึนงงดิเป็นแบบสับสนนะมีโอกาสทำให้ศัตรูตีตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อาจจะ สับสนนิดหน่อย อันนี้ผมก็สับสนการแปลภาษาไทยนิดหน่อยก็คิดว่าน่าจะเป็น skill สับสนคล้ายๆ Super Sonic ของเจ้าตัวค้างคาวอ่ะทำให้ศัตรูมันมึนๆแล้วตีตัวเองอะไรประมาณนี้คิดว่าเป็นอย่างนั้นเนาะ สุดท้ายก็จะเป็น Passive Skill นะครับ Prankster นะครับ บวก speed ให้ตัวเอง 5% นะครับ skill นี้ถือว่าดีมากๆนะครับ เนื่องจากตัวมันต้องการ speed ที่ค่อนข้างเยอะมากๆอยู่แล้ว และมี passive ที่เป็น speed เข้าไปอีกเนี่ยทำให้ตัวมันค่อนข้างเร็วมากๆ เปิด buff ให้ทีมได้ก่อนนะครับทำให้ตัว damage ของเราเนี่ยสร้างความเสียหายได้รุนแรงขึ้นมากๆเลยเนาะ ส่วนคุณสมบัติพิเศษเนี่ยอันนี้ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราค่อยไปรีกันทีหลังหลังจากได้มาแล้วกัน หลังจากที่เราดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวละครของมันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มทำการกดเปิดกันเลยดีกว่านะครับ ขอเข้าไปหมุนไข่ธรรมดาก่อนสักทีหนึ่งละกันนะ มันขึ้นแจ้งเตือนแล้วหมุนฟรี1ครั้งก็ไม่ได้อะไรหรอก เป็น quest รายวันแหละอ่ะทีนี้เราก็ตัดภาพมาที่การหมุนไข่ระดับสูงเลย ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าการหมุนไข่ระดับสูงเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยหากใช้เพชร 24,880 เพชรเนี่ย จนครบนะครับเขาจะการันตีเทพทั้งหมดในเกมนี้ให้1ตัวแน่ๆ ส่วนตัวที่ได้จะเป็นตัวไหนเนี่ยก็แล้วแต่ดวงเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมเคยเปิดไปแล้วทั้งหมด 10,000 เพชรเปิดไปแล้วทั้งหมด 10,000 เพชร ตอนนี้ยังขาดอีก 14,456 เพชร นอกจากเจ้าตัวทอร์เนรอสที่เราจะได้มาแล้วเนี่ย เรายังมีโอกาสได้ตัวอื่นเพิ่มเติมเข้ามาอีกด้วยเมื่อเราใช้ครบ 14,456 เพชรนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าเนาะ กดครั้งแรก ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมายนะครับ เพราะเดิมทีมันก็ไม่ค่อยจะได้ตัวที่ดีสักเท่าไหร่อยู่ละ โอ้เพนด้า มากดไปแล้ว1 roll นะครับ ต่อไป roll ที่2แต่อย่างน้อยก็ถือว่ายังได้พวกเศษตัวละครตัวอื่นๆเยอะมากนะ อันนี้ก็เป็นอีวอร์กนะครับ อ่ะเดโน ได้ตัวใหม่ค่อนข้างหลายตัวเลยนะ ก็ถือว่าดีนะครับ การได้ตัวใหม่มาเพิ่มเติมเนี่ยใน ID ถือว่าดีนะครับทำให้ตัว ID เราเนี่ยเปิด deck ของ pokemon เพิ่มเติมทำให้ stat พื้นฐานเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอ่ะไป roll ที่3ครับ อันนี้ก็ 7,000 กว่าแล้วนะ ในกิจกรรมหมุนไข่ได้รับ เราก็นึกว่าได้รับอะไรนะนึกว่าจะได้รับเทพสักตัวหนึ่งนะ อ่ะโอเค ครั้งที่4ฮะ ไปเลย10,000 เพชร 10,000 เพชรผ่านไป ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง roll ที่เราต้องการ roll ที่5ครับผม roll ที่5เนี่ยมันได้เทพยังน่าจะยังนะน่าจะต้องเป็น roll ที่6เนาะ อ่ะ เดี๋ยวออกไปดูก่อนแป๊บหนึ่งอันนี้ roll ที่5ละ ต่อไปจะเป็น roll ที่6ใช่ roll ที่6เนี่ยถ้าเราเปิดแล้วเราการันตีเทพตัวหนึ่งนะ ใจจริงถามว่าอยากได้ตัวไหนนะครับขอเป็นตัวไหนก็ได้ที่ไม่ซ้ำแต่ ID ผมก็มีแค่2ตัวเองอ่ะมีเซเลบี้1ตัวเนาะเซเลบี้1ตัวแล้วก็มีลูเกีย1ตัวเอ๊ะหรือมีตัวอื่นด้วยวะเหมือนจะมียุงด้วยนะ1ตัว ก็โอเคไปกันเลย อ่ะมาดูกัน ปึ๊บได้เป็นวิตตินี่โอ้โห ก็ไม่ได้แย่นะจริงๆคือมันเป็นตัวที่เอาไว้ เคลียร์ด่านได้ดีมากๆตัวหนึ่งหากได้ตั้งแต่เริ่มเกมเนี่ยก็จะดีมากแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มีโอกาสได้จากการการันตี10 ครั้งการันตีเทพครั้งแรกที่เราเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็มันเอาไว้ใช้ทำ damage ได้ดีนะครับเล่นพลังทีมพลังจิตได้ทีมไฟได้นะครับแต่ skill เนี่ยมันจะเป็นสายฟ้า กับไฟซะมากกว่าส่วน skill พลังจิตเนี่ยมันตีเป้าเดียวมันไม่ได้ดีเท่าไหร่ โอเคก็ถือว่าไม่ซ้ำนะไม่เป็นไรดีละ ไปกันต่อเลยฮะ roll ที่6อุ้ยโกดังเต็ม เดี๋ยวเก็บมอนเข้าโกดังก่อน ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ นี่เก็บเข้าไปให้หมดเลย อ่ะเรามาต่อกัน roll ที่6นะฮะ จริงๆอ่ะคาดหวังว่าอยากจะได้พวก pokemon เทพที่มันเป็นตัว buff ตัวอื่นนะมากกว่าอย่างทาบุลูลูอะไรอย่างเงี้ยทาบุโกโก้ ธาตุไฟฟ้าธาตุ fairy อะไรเงี้ยจะดีกว่า roll ที่7ฮะ อ่ะได้รัวๆตัวใหม่ๆมาเพียบ กับเศษเมตาคอร์สอีกมากมายไม่รู้ว่าเมตาคอร์สเนี่ยเปิดจบตรงนี้ <laughs> จะเรียกได้หรือเปล่านะ roll ที่8นะครับผม อ่ะแล้วก็ เอ๊ะนี่มัน roll ที่10หรือยัง10หรือยังน่าจะ10แล้วแหละมันควรจะ10แล้วแหละ เพราะเพชรเรามันเหลือน้อยกว่าปกติมันต้อง10แล้วแหละ roll เนี้ย roll ที่10แล้ว เฮ้ยเราเปิดไปไวเหมือนกันนะ อ่ะโอเคนะครับได้ครบทั้งหมด10 roll แล้วก็ถือว่าได้ตัวหนึ่งมาในกระเป๋าละ อ่ะ10 roll สงสัยผมนับพลาดไปทีหนึ่งเดี๋ยวเรามากดรับเศษเจ้าตัว Tonadus กันเลยดีกว่านะครับผมนะก็รับไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8เอ้ยจริงๆเราเปิดแค่8ครั้งก็ได้ป่าวะมันใช้แค่160เศษป่ะหรือจริงๆมัน200เศษ ไม่รู้สิ แต่ผมไปดูในเด็กมันใช้200นะแต่ว่าที่เรากดตรงนั้นนะมันขึ้น160ก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ได้กิจกรรมใช้เพชรด้วยนะ ใช้เพชรก็จะได้ของมากมายเลยได้เป็นหีบสุ่มอุปกรณ์นะครับ ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย45กล่องเนาะก็โอเคละ ไปเดี๋ยวเราไปอัญเชิญเจ้าตัวโทเนลอสออกไปเลยแล้วกัน นี่ไงใช้200เพชรแล้วตอนแรกบอก160โอ้ speed โอเคไม่ต้องรีนะไม่ต้องรีนิสัยละลบ Attack บวก speed นะครับเดี๋ยวเราก็ไปเรียกกันเลย ปึ๊บแลกเปลี่ยนเป็นทอร์เนลอส ทีนี้เราก็ได้เจ้าตัวยักษ์เขียวทอร์เนลอสเข้ามาร่วมทีมแล้วนะครับผม สามารถแปลงร่างได้ด้วยนะ1ขั้นนะครับ เป็นทอร์เนลอสร่างสัตว์เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดู เจ้าตัวทอร์เนลอสที่ได้มาใหม่ดีกว่าอ๋อเนี่ยจริงๆเรามีม้าเหล็กอีกตัวหนึ่งด้วยเนาะ ก็ตอนนี้ก็ได้เทพหลายตัวละมีลูเกียเซเลบี้ซุยคุน1ตัว มี กิลาติน่า1ตัวเนาะ มีน้องม้า1ตัว สุดท้ายก็จะเป็นเจ้าตัววิตินี่แล้วก็โทเนลอสเนาะ2ตัว ก็ถือว่าโอเคละสำหรับตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาปั้นเจ้าตัวทอร์เนลอสกันรอนเลยดีกว่า อันดับแรกมาดู ability มันก่อนดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับทอร์เนลอส ability ที่มีก็มี Dragonic ไม่ได้ใช้อยู่ละ มี Bright ไม่ได้ใช้อยู่แล้วที่จะใช้จริงๆก็อาจจะมี Speed Up นะครับกับเจ้าตัว Holy Body แต่จริงๆ Holy Body ก็ไม่ได้ใช้อยู่ละเพราะตัวมันก็เราไม่ได้ตั้งใจจะเอา damage เนาะ รีให้มันซะหน่อยแล้วกันหา Speed Up ถ้าไม่ได้ระดับ S ก็เอาระดับ A ไปก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะได้เป็น Bright ระดับ A ฮะ อันนี้เป็น Leader Aura นะเพิ่มพลังโจมตีให้กับปาร์ตี้ของเราทั้งหมดแต่เราไม่ได้ใช้ไง อ่ะเป็น Dragonic A ยังไม่เจอที่ต้องการ อันนี้เป็น Speed Up ระดับ B ยังน้อยไป เฮ้ย โอ้โห แม่ง Holy Body มาว่ะ ไม่ได้ใช้อะเอาจริงๆ คือไม่ได้ใช้อะมัน skill เนี้ยมันเป็น skill ที่ป้องกันการลดสถานะของตัวเรานะครับ เหมือนตัวละครบางตัวเนี่ยมันสามารถลดค่า stat เราได้ ลด defense ลด speed ลดโจมตีอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีผลนะครับ หากมี skill Holy Body อยู่ แต่เราไม่ได้ใช้ก็ช่างมันไปต่อ อ่ะ Dragonic B อันนี้ก็เป็น Speed Up B B ละ อ่ะ Bright B ยังไม่ยอมออก Speed A ยังไม่ออก Speed A เรายิ่งมีตั๋วรีน้อยอยู่ โอ้โห แม่งได้ Dragonic S ด้วย ไม่จริง ไม่เอา อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาสุ่มจากตรงนี้แล้วกัน ยังไงมันก็ต้องมี A มาบ้างแหละ ไป สุ่มทีละ10ไปเลย มาแล้ว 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 โอเค Speed Up A นะครับ เอาเป็น Speed Up A ไปเลยเนาะ up level มัน up level จนถึง ปัจจุบัน เหมือนจะไม่ถึงนะครับ ปัจจุบันตอนนี้ผมเลเวล 71 แต่อัพได้แค่ 61 เองเนาะสำหรับตอนนี้ มีอะไรที่ต้องอัพอีกไหมอ่ะมาล้างคุณสมบัติตรงนี้กันหน่อยละกันขอ speed ออกมานะลูก900 ก้อนคิดว่าน่าจะมาบ้างแหละสักแถว2แถว แต่ถ้าสมมติว่ายังไม่ได้ speed เนี่ยผมก็คงจะไม่ล็อกนะ อาจจะยังไม่ล็อกก็ปล่อยมันผ่านไปก่อน ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับการรีสถานะสักเท่าไหร่นะ บางคนสงสัยว่าเอ้ยทำไมพี่ปั้นใหม่เลยทำไมพี่ไม่เอาตัวละครตัวเดิมที่มีอยู่แล้วแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยโอนเวลโอนอะไรเข้ามาคือต้องบอกว่า ตอนนี้เนี่ยทีมผมมันยังมีไม่ครบ2ทีมเนาะอาจจะต้องมีทีมหลักๆทั้งหมด2ทีมเพื่อเอาไว้เล่นกิจกรรมอื่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเอาตัวนี้มาเล่นก่อนเพื่อ มีแค่ทีมเดียวทีมหลักๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีอะไรมากมายขนาดนั้นบางคนก็อาจจะเอามาไต่ arena ในเซิร์ฟเวอร์ก็ได้เพื่อเก็บเพชรรายวันอันนั้นก็ได้เหมือนกันนะได้เป็น Attack เกือบเต็มด้วยนะแต่ว่าเราไม่ใช้ไงก็รีใหม่ไปต่อ หมดไปแล้วเกือบ200ก้อน มันก็ยังลง Attack ให้เราเหมือนเดิม ไม่เอา เอา speed มาดิ แล้วโอเคspeed มาละ มาโอเค speed มาแล้วเดี๋ยวเราล็อก speed ไว้ก่อนเลย จริงๆก็อยากจะกด speed ไปก่อนนะสัก50ได้ไหม ได้แค่30ว่ะ ไม่ถึง30ได้20อ่ะเอาไปก่อน20เดี๋ยวเราล้างคุณสมบัติอื่นกันต่อเลย เผื่อมันจะลงเลือดลงป้องกันลง Special Attack บ้าง ขอสัก2ค่าก่อนละกันสำหรับตรงนี้ แต่ถ้าทำให้มันยืนนานที่สุดในเกมเนี่ย ได้เนี่ยมันจะทำให้ สามารถ support ทีมได้ดีมากๆเลยนะ คอย buff อะไรให้กับทีมแล้วก็คอยสร้างสถานะให้อีกฝ่าย ถ้าแบบอีกฝ่ายไม่มีตัวที่ป้องกันสถานะเลยอย่างเซเลบี้เนี่ยมันก็อาจจะเล่นลำบากนิดนึงติดมึนเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะตีไม่โดนบ้างอะไรบ้างเงี้ยได้เป็นจัด Special Def มาอีกหนึ่งอันนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนละกัน Special Def เนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยเพราะว่า pokemon ส่วนใหญ่ที่เขาเล่นกันเนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็จะมักจะเป็นสาย Special Attack กันมากกว่าเนาะ ก็เอาเป็นแค่นี้ก่อนละกันสุดท้ายก็จะเป็นการ ปลดล็อกความสนิทนะฮะ โอเคขั้น9นะเรียน skill Tailwind ใช้กระดิ่ง2อัน อ่ะไปต่อ จะขึ้นถึงกรอบทองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มันต้องเวลประมาณ40เอาจริงๆผมก็ยังไม่ได้ดองของไว้เยอะหรอกเพราะว่า ID มันก็เพิ่งเล่นได้แค่2สัปดาห์เนาะ ไป กิลดาร์คพอล กรอบฟ้าละอ่ะกดไปต่อ ถ้าไม่ถึงก็คงเอาไปยัดในฟาร์มละ <laughs> อย่างน้อยก็ให้ได้อันนี้แหละให้ได้ passive มัน อ่ะกดหาเพิ่มอ่ะโอเคอันนี้ครบ ต่อไปกระดิ่ง กระดิ่ง5อัน2ครั้ง3ครั้งไม่ออกสวย4ครั้งได้อันเดียว เรื่อง energy นะเนี่ย อ่ะ4อันละ โอเคโอเคครบ มาครับทำลายเลย อ่ะตอนนี้เจ้าตัวโทเนลอสก็ไปถึง หัวใจ30แล้วตรงนี้อัพต่อได้นิดหน่อย อัพต่อได้นิดหน่อยก็อัพไปเลยนะฮะได้ประมาณ34นะครับผมสำหรับตัวโทเนลอสตอนนี้ กดอัพ skill สำคัญอย่างที่บอกนะครับ skill สำคัญหลักๆก็จะมี Tailwind กับ Prankster นะครับถ้าเราต้องการให้ ทีมเราเนี่ยได้ speed กับโจมตีเยอะๆเนี่ยควรอัพ skill Tailwind ไว้ก่อนนะครับแต่ใจจริงก็อาจอยากจะอัพเจ้าตัว Prankster ก่อนนะเพราะว่ามันจะได้ speed เยอะขึ้นด้วยนะครับได้เปิดก่อนลูเกียอะไรอย่างเงี้ยลูเกียไม่ speed ล่อไป 2,400 แล้วเนี่ย speed ล่อไป 2,400 จะต้องทำยังไงให้มันได้มากกว่าลูเกียอะไรอย่างเงี้ย ตะกี้ทอนล็อกอยู่ไหน อ่ะอัพไปเลย Tailwind ก็จะได้ประมาณนี้ก่อนละกันดูของสวมใส่นิดนึง ปลดออกมาจากลิซาดอนหน่อยอะไรผสมได้เนี่ยมีเขี้ยวผสมได้ขึ้นขั้น5โอเค เขี้ยวใส่ให้พวกธาตุบินธาตุ มังกรความมืดจะทำให้พลัง skill ของตัวละครประเภทนั้นๆเนี่ยแรงขึ้นนะครับ บางทีบางคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่สำหรับตัวนี้นะครับสมมุติว่ามันเป็นธาตุมังกรธาตุบินธาตุความมืดเนี่ยไม่ใช่ว่าใส่ไปแล้วมันจะเพิ่มความเสียหายแค่ธาตุบินหรือธาตุความมืดอย่างเดียวนะคือมันเพิ่มทุก skill เลย skill ไหนที่เป็น damage มันจะเพิ่มหมดเลยนะครับขอแค่ตัวละครเป็นประเภทนั้นๆที่มันบอกเนี่ยมันเพิ่มหมดเลย อ่ะก็ใส่เขี้ยวไปใส่เวล5ใส่เวล5เหมือนกันเพราะว่าลูเกียจริงๆลูเกียก็ใช้ได้นะครับเขี้ยวนี้แต่ว่าลูเกียผมใส่เป็นเจ้าตัว Metal Coating อยู่มันก็ใช้ได้เหมือนกัน เครื่องประดับมีอะไรให้ใส่บ้างมีอะไรที่จะ เพิ่ม speed ให้ทอร์เนรอสได้บ้างเหมือนจะไม่มีเลย งั้นเอาของลิซาดอนมาใช้ก่อนละกันไป ดึงมาไม่มีอะไรเลยพูดตามตรงว่าไม่มีอะไรเลยมีอะไรดีพอที่จะใส่บ้างเนี่ยอันนี้บวก def บวก life บวก def ก็บวก def <laughs> บวก def เยอะมากแต่บวกเลือด 3.6 ก็ได้อยู่นะ ถ้าลิซาดอนมันใส่แค่นี้อ่ะใส่ชุดนี้ไปแล้วกัน มันเยอะกว่าสุดท้ายก็จะเป็นรองเท้าเชี่ยรองเท้าไม่มีเลยเหรอ ไม่มีรองเท้าเลย ก็ไม่เป็นไรแค่นี้ก็พอ อ่ะสุดท้ายก็จะเป็นตีบวกฮะไปให้สุด ได้เท่าไหร่บวกให้สุดเราดองใบมาเยอะมาก อย่างน้อยก็ขอบวก20ไม่ถึงหรอก15ก่อน อ่ะ16 17 18น่าจะได้แค่18เนาะไปเลย ทองไม่พอโอ้โหเย็ดเคขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มทองแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมาไปอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะโอเคตะกี้ไป หาทองมาจนครบแล้วเดี๋ยวเราก็กดอัพไปเลยนะครับพลังจะเพิ่มมาประมาณไหนนะ อ่ะก็ได้มาบวก18นะครับผมเพิ่มมาอีก 39,000 ก็เกือบจะ 40,000 เลย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับตรงนี้นะครับผม ตอนนี้เนี่ยอาจจะยังรีวิวให้ดูไม่ได้นะครับเนื่องจากว่า ไม่ว่าจะเป็นค่าความสนิทหรือว่าเลเวลที่ยังไม่ตันรวมถึง skill ที่ยังไม่เต็มเนี่ย ก็เดี๋ยวยังไงเรื่องตัวละครตัวนี้ที่จะเอาไว้รีวิวเนี่ยเอาไว้คลิปหน้ากันละกันนะครับยังไง level5 ก็ ไว้แค่นี้ก่อนสำหรับเจ้าตัวทอร์เรลอสนะครับผม สำหรับใครที่ชอบ pokesaga เนี่ยแล้วอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ pokesaga เพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปรีวิวทอร์เนลอสในคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบายทุกคน